สวัสดีครับมื้อนี้ พ่อเพิ่นติดธุระนะครับบ่มีไผให้อาหารกุ้ง ผมก็เลยมาให้อาหารกุ้งแทนครับนี่ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกุ้งนำกันครับมื้อนี้ อาหารกุ้ง โอ้กุ้งก็กินหลายแฮงครับ มันก็เริ่มใหญ่แล้ว เดี๋ยวเรา ลงไปเบิ่งบ่อกุ้งนะครับ ช่วงนี้ก็หญ้าหลายครับ ตัดไปแล้วรอบหนึ่ง ตัดหญ้าไปแล้ว แป๊บเดียวครับ มันก็โป่งขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวอาหารกุ้งนี่ เฮาก็สิผสมน้ำครับ เพราะว่าอาหารกุ้งนี่ เดี๋ยวมันจะสาดไปบ่ไกล เฮาก็ใส่น้ำลงไปแน่เพราะว่า มันสิได้ซอยใน เวลาเราตักแล้วก็สาดไปให้ไกลๆนะครับ ครับเดี๋ยวก็เฮาสิ เฮาก็สิให้อาหารกุ้งอยู่จุดเดิมครับ จุดเดิมที่เคยให้ เพราะว่าอาหารกุ้งนี่มันสิจม ว่ากุ้งเขาหากินนำ นำพื้น พื้นผิวน้ำผิวดินครับผิวดิน ใต้บ่อนี่ครับ ใส่มา สาดไปเลยครับไกลๆ หนึ่งจุด ไปเดี๋ยวไปเบิ่งกันต่อครับ โอ้ย เดี๋ยวมาเบิ่งกันอีกมัน อึ๊บ ไปไกลๆบุญแล้วครับ อึ๊บโอ้ เมื่อคืนฝนตกแห้งครับ ฝนตกแบบโอ้ย ว่ามันฝ่าหัว อึ๊บอ่า สาดไปอีกเด้อครับเด้อ เอาสิอ้อมสาไป นี่ก็เป็น บ่อกุ้ง เมื่อก่อนก็เคย เลี้ยงปลาแล้วครับ แต่ว่าก็ลองเบิ่งว่า โอ้ย นี่ครับนี่ครับ ปลาเข่าแท้ครับแบบนี้ โอ้ย มันจมครับ แบบนี้ปลางอกเข่ามาได้ กินกุ้งเบิดครับ เฮาอุตส่าห์ล็อกไว้ ล้อมบ่ให้ปลาข้างนอกเข้า แต่ว่าสุดท้ายแล้วครับ เห็นหอดปลาบ้อนปลาลูกคอก มีหมด กุ้งก็จักสิเหลือส่ำใด โอ้ นี่ครับก็ปลูกต้นบักพร้าวต้นหยางอ้อม ในอ้อมนา โอ้เดี๋ยวผมพามาเบิ่งอันนี้บักอิหยัง นี่ครับ โอ้ยบักเมา นี่ครับ นี่ต้นบักเมาไง โอ้ นี่ครับ บักเมากำลังเป็นหน่วยหรือมันกำลังสิเศร้า พุ่นตั้งพุ่นกับปลาบอนตูมตามตูมตามอยู่ อยู่ในบ่อกุ้ง บักเมาบักเมาพุ่น โอ้ นี่นะครับ ตำบักเมากินก็ได้ นี่พยายามจะอนุรักษ์ไว้ครับมีหยังก็สิอนุรักษ์ไว้ บักเมา ไปให้อาหารกุ้งต่อครับ โอ้ อันนี้กำลังสิเฮ็ดครับยังเฮ็ดบ่แล้ว มองอาจจะเป็นที่นั่ง ตกกุ้งหรืออิหยังพุ่นล่ะครับ แนว เป็นที่นั่ง พักกินของกินข้าว อ่านี่อีกหนึ่งจุด อึ๊บ โอ้เดินกันระวังเลยนะครับ เสียวอยู่ นี่นะครับ โอ้ อึ๊บ บ้านนี้สิพามาเบิ่งอันนี้ก่อนนะครับเด้อ อึ๊บ อ้าย อุ้ย พาเบิ่งกุ้งว่าเป็นยังไงนอ นี่บอนี่เขาเรียกว่ายกย่อครับเพื่อจะเช็คกุ้ง เช็คกุ้งว่ามีบอ โอ้ นี่ครับ มีอยู่ครับมีอยู่ อืมโอ้อาหารที่ให้ไว้เมื่อคืนนี้ เบิดครับ กุ้งมันก็จะมากินอยู่ในย่อเพื่อจะเช็คว่าอาหารเฮานี่ให้เพียงพอบ่โอ้ย หางมันกินกันครับ กุ้งมันกัดกันกินกัน โอ้ย หางสิขาดแล้วครับ ถ้าให้อาหารบ่เพียงพอนี่แหละครับ มันก็จะมีปัญหา เดี๋ยวให้อาหารไว้อึ๊บ นี่ ให้อาหารลงไปใน นี่ครับ เห็นไหมครับ ให้อาหารลงไป เดี๋ยวก็สิมาเบิ่งว่าเที่ยงนี่หมดว่าเฮาสิให้อาหารตอนเที่ยง เอาเบิ่งว่ามันถ้ามันหมดก่อนเที่ยงก็แสดงว่าเฮาต้องให้ปริมาณที่เพิ่มขึ้น อ่า จุดนี้ก็ไปอีกครับ โอ้ ปลาก็มากินบานี่ ปลาก็กินอาหารกุ้ง อ่ะ เดี๋ยวไปต่อไปให้จุดที่หกนะครับ ก็ให้ไปเรื่อยๆโทรศัพท์ก็ถือ โอ้ย ไปบ่ได้ไกล ข้าจะถือโทรศัพท์ น้ำก็หนัก อึ๊บ ไป นี่แหละครับ แล้วก็เป็นอันแล้วครับ อาหารมื้อเช้าของกุ้ง อาหารเช้าของกุ้งวันนี้ ก็เรียบร้อย บ่อกุ้งก็ตัวใหญ่แหละครับ ก็มีตัวใหญ่ตัวหน่อย ผสมกันไป กังหันก็ที่ตีน้ำนะครับ ก็จะตั้งไว้ตั้งแต่ตอนแลง ตั้งแต่ทุ่มหนึ่งเป็นต้นไป เพราะว่ากลางคืนนี่ออกซิเจนมันจะหน่อยครับ เพราะว่ามันบ่มีแสงอาทิตย์ไว้สังเคราะห์แสงหรือว่าเพิ่มออกซิเจน อันเราก็เลยต้องหากังหันมาไว้พัดตอนกลางคืนครับ ให้มันตีน้ำเพิ่มออกซิเจน เพราะว่าจังสันนี่กุ้งที่อยู่บ่ได้ครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งตรงนี้คือ ตรงนี้คือหม่องน้ำที่เกิดว่ารักษาระดับน้ำถ้าน้ำมันเต็ม น้ำก็สิไหลไป ครับ เขาเรียกว่าเป็นน้ำล้น ไหลจากให้นี่นะครับมันเต็มมันก็ไหลไปให้พี่ครับ เราไปเบิ่ง ปล่อยน้ำทางปุ่นก่อนว่า เป็นอย่างทางนี้มันคือบ่ไหล น้ำทางนั้น น้ำอีกให้ด้านพี่นี่มัน ลงบ่อนะครับ มาย่างเรียนอ้อมหน้าเบิ่ง พาท่านผู้ชมมาเบิ่งครับ เบิ่งให้เบิ่งหน้ายามหน้าฝน น้ำล้น อยู่ไสละน้อ นี่ครับโอ้ยสัมพอดอกมันตัน นี่ครับ โอ้ย อุ้ยบักหอย นี่ครับบักหอยมันมาตัน ทางน้ำล้น เนี่ย มองนี่น้ำมันก็จะลงสัมพอดอกน้ำบ่ไป นี่ครับ น้ำมันก็สิไป ไปครับมันก็สิมาออกให้พี่ สิมาออกให้พี่ ระดับน้ำมันก็จะไปเรื่อยๆครับไปทางพูนละลงห้วยไป เนี่ย น้ำมันก็ที่ไหลพอน้ำไหลให้นี่ไหลแล้ว มันก็จะไหลไหลไหลต่อเนื่องมาครับเมื่อคืนนี่ฝนตกโอ้ย หนักแห้ง โอ้ยป่าบอน โอ้ มองนี่มองน้ำไหล โอ้ มองน้ำไหลไป มันแค่ขาดครับ โอ้ โอ้สมพ่อกักน้ำโบอยู่ครับ ผมว่าเบิ่งแล้วแบบนี้ โอ้ ป่ามันไปพูนเบิดแล้วครับ อันแท้ขาดโอ้ยพูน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  พูน มุมกันแท้ขาดครับน้ำปลา ไปเบ็ด บักหอยเต็มครับ บักหอย แนมไปเห็นบักหอยเต็มเลยครับปุ่น โอ้ยปลาซิวกระโดด ตับตุบตับตุบตับตุบตับ นี่ครับ อุ้ยปลาซิว ปลาซิวหรือยัง นี่ครับ อุดมสมบูรณ์ บ้านเฮานี่แหละครับ โอ้ยพุ่นพุ่น พุ่น โอ้ย โอ้ยเบิ่งปลากระโดดก็มีแห้งว่าซั่น พุ่น ปาด โอ้ย ปกติย่างมาแถวนี้ที่เห็นปลาเลยครับ บางเทื่อกับปลาออกกระโดดออกมานอกแพ เดี๋ยว มือใหม่นะครับสิพาไปเบิ่งพูน สิพาไปเบิ่งทั้งพุ่นละครับขุดหองเฮ็ดนาไว้แถวพุ่น นะครับ นี่ก็มาเบิ่งอ้อมคันแท่นาไปก่อน บ่อปลาไปก่อนครับ อืม นี่ครับ อืม หอยใหญ่ก็มี ครับ ผู้ชงกาแฟก็เอิ้นนะครับช็อตกาแฟได้แล้ว อยู่มานะเฮากะ ชงกาแฟพร้อม มีกาแฟ ขายนำครับ เอาละครับมื้อนี้ โอ้ ฝนตก ชุ่มชื้นดีครับ อย่างไรก็เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งใหม่ ครับ ดอกเห็ดบ่ ขึ้นนำขอนไม้ นี่ เห็ดอิหยังก็บ่ฮู้ นี่ครับ เอาจังใดก็ฝากติดตามเพิ่นด้วยนะครับเด้อสิพามาเบิ่ง กิจกรรมอยู่มานาเฮานี่อีก พ่อเพิ่นก็ถ่ายเบิ่งอยู่เรื่อยๆนะครับ แต่ว่า ผิดหวังอยู่ครับที่ บ่อกุ้งครับเห็นปลาคอบอนเห็นปลาลูกคอกพร้อมโอ้ตายแล้วเนาะบาดนี้ สิได้กุ้งบ่เนาะ เพราะว่า ปลาคอเนี่ยมันกิน มันเป็นสัตว์กินพืชกินกินเนื้อครับ อืม มันบ่ได้กินพืช ปลาคอนี่ก็สิกินลูกกินกุ้ง ก็เอาปีนี้ก็จังสี่ไปก่อน ปีหน้าก็ยังว่าใหม่เนาะครับเนาะ สิไปเฮ็ดให้มันดีกว่านี้ จังใดก็ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ เพิ่นเด้อครับเด้อ YouTube วัยเกษียณ ครับพ่อศักดิ์แม่แก้ว ถ้าไผมีคลิปใหม่ๆนี่กดกระดิ่งพร้อมก็ดีครับ มันก็สิเตือนโลด จังใดก็ขอบคุณ แทนแม่แก้วพ่อศักดิ์เลยนะครับเด้อ สวัสดีครับสวัสดีครับ